สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องดรีมน้อย Official นะคะ เมื่อนี้ดรีมจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การที่ดรีมได้ซื้อกล้องนะคะหนึ่งก็คือดรีมคืออยากได้รูปเวลาสวยๆที่เวลาดรีมไปคอนเสิร์ตพี่ต่ายเนาะก็คืออยากได้รูปมาเก็บไว้สวยๆไอดอลของการถ่ายรูปก็คืออยากได้รูปเวลาดรีมไปเที่ยวจั่งซี้ดรีมก็อยากเก็บบรรยากาศตรงนั้นไว้เนาะโอเค แล้วทีนี้ดรีมก็เลยได้ไปเฮ็ดงานบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะก็เลยได้เงินเก็บไว้ก็เลยซื้อกล้องกล้องตัวนี้เป็นกล้อง Canon 550 นะคะตัวนี้ นั่นแหละก็คือดรีมก็คือเก็บเงินมาซื้อเองเนาะตัวนี้เนาะกับกล้องกับเลนส์ก็สิประมาณรวมๆก็สิประมาณ20,000กล้องกับเลนส์น้อยมันจะเป็นเลนส์น้อยเนาะอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นเลนส์ซูมเนาะเลนส์ซูมนี่ดรีมเก็บเงินซื้อรวมๆทั้งหมดก็สิเป็นประมาณตกได้ประมาณ40,000กว่าๆได้เนาะ แล้วบัดนี้ดรีมก็เลยเก็บเงินซื้อแล้ว แล้วทีนี้ดรีมก็เลยไปช่วงหนึ่งอะประมาณนี้ล่ะดรีมก็เลยได้ไปถ่ายรูปพี่ต่ายเนาะก็เลยไปถ่ายรูปพี่ต่ายเก็บไว้เนาะก็เลยได้มาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะงามบ่งามก็ขออภัยนะคะ ก็คือดรีมก็เพิ่งหัดเล่นเนาะกล้องเนาะก็คือหัดเล่นหัดชอบมาเนาะเป็นส่วนตัวคือแบบมักคนเรามักบ่คือกันเนาะ ก็คือบางเที่ยดรีมก็มักพี่ต่ายแบบนี้มากกว่าก็เลยแบบถ่ายแบบนี้มากกว่า แล้วทีนี้บางเทื่อคนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันเนาะก็คือให้ทุกคนไปเบิ่งไปติดตามชมกันเลยว่ารูปที่ดรีมถ่ายมาสิเป็นจั่งใดจะสวยบ่งามบ่งามก็ขออภัยนะคะ ก็คือดรีมเพิ่งหัดเล่นหัดถ่ายเนาะนั่นแหละไปเบิ่งกันเลย เป็นไงกันบ้างทุกคน งามกันบ่ ถูกใจกันบ่ สำหรับคลิปนี้ ก็ ดรีมก็มาเล่าประสบการณ์ที่ดรีมได้กล้องมา แล้วก็ดรีมไปถ่ายรูปพี่ต่ายมาเนาะ ก็คือตามที่ได้เห็นกันเลย อันนี้คือรูปที่ดรีมถ่ายเองนะคะ รูปที่ดรีมถ่ายเองกับมือนะคะ รูปบางรูปอาจจะสวยบ่ถูกใจใครบางคนก็แล้วแต่ ก็ ขอโทษขออภัยนำ คนเราชอบชอบไม่เหมือนกัน รักรักไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดรีมนำแหน่เด้อ ดรีมน้อยพาเลาะ Official คลิปหน้า อยากได้แบบใด คลิปแบบใด ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ คอยซัพพอร์ต คอยติดตาม คอยกดไลค์ กดแชร์ให้ดรีมนำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดรีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้า